ว่ามาเยี่ยมให้กำลังใจเพิ่นนั่นล่ะให้บั้งไฟมันขึ้น ให้ไปบอกพญาแถนนี่แหละว่าฝน ตกมาแล้วมันถึงฤดูทำนาแล้ว เอาวางแรกให้ถึงพญาแถน เอาสูงสุดจะเคยได้เท่าไหร่สูงสุดจะได้เท่าไหร่ บ้านนะบ่ แม่นบ่แม่นสุดหน่อยแต่ว่าบ้านที่ไหน อยู่ใกล้ๆอำเภอบ่ ออกไปทางไหนออกไปทาง
เป็นทีมงานน้ำกอก
ขอบคุณครับ ทีมงานน้ำกอกครับผม ได้เนี่ย ครับผมครับผม ไม่ล่างนี่หลายขนาดเด้นี่ มาตรฐาน
กลางครับ
แปดเพียงนี่แหละครับ
300อัพ
300 280 300แล้วครับ
280เลยนะ
ต่ำไปก่อนครับ
ต่ำ
มาสุปี มาสุปีมาให้ลูกปูเพิ่น
อ๋อมาซอยปู
ที่บ้านผมก็ว่ามันนั่นบางโคกสูงผมมาบางโคกสูง
พอได้เพิ่มเพิ่นก็ย้ายไปอยู่
เราคนบ้านเฮาแต่ว่า
ง่ายไปอยู่เครื่องนะครับ
มาเป็นเจริญสุขอยู่ปีแล้ว
เก็บตัวอยู่
เก็บตัวอยู่ปีแล้ว
ไปโปรโมทเครื่องไม่นะ
เครื่องในก็จะได้แล่นพันแล้วคุณ
กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอประยองสูงนะครับที่เป็นแรงเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานจุดบั้งไฟขึ้นสูง ของ พี่น้องตำบลคำเตยของพวกเขาในเมื่อนี้นะครับแต่อยากบอกกับพี่คำเตยนะครับโดย คณะผู้บริหารเทศบาลนะครับโดยหัวหน้าส่วนราชการ คณะปกครองส่วนท้องที่นะครับ จะรับความไว้วางใจจากคณะกรรมการในการตัดสิน บั้งขึ้นสูงของบั้งไฟ เฮานะครับโดยให้ทีมงานของคุณเบดาตุตุนะครับผมเพียงเอามาหนึ่ง 2-3 ปีแล้วนะครับมีความเชื่อมั่น ทุกคนมีความเชื่อมั่นใน ความเป็นมาตรฐานของ ผู้จับเวลามีความเชื่อมั่นในบั้งไฟทุกบั้งที่เขานำมาจุดในมือนี้นะครับท้ายตัวนี้นะครับผม นายบุญสนองพลมาศนายกเทศมนตรีตำบลคำเตยขออำนวยอวยพร ให้บั้งไฟ แสนก็ดีทั้ง12บั้ง บั้งไฟล้านก็ดีทั้งสองบั้งขอให้ขึ้นอย่างสวยงามสวยงามครับขึ้นสูงสูง ลงซาซา คนที่มาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกลับมาบ้านมีความสุขทุกคน ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
2 1ไป หมดจวดเลยนะครับตาอัมพร ตึงแล้ว บ่นั่งฐานเลย โบโลเลย ปลอดภัยเด้อไปตกไกลๆนะครับตกปากไว้ รัตนพรศรีวะโสภานะครับ ขนาดทอ3
บ่แม่นหมอเดาเดลาบ่แม่นหมอเดาดอกลาพวกออกดอกหนาว่าแก้มน้องมันดีแก้มน้องเขาเอินแก้มปีดีแก้มน้องเขาเอินแก้มปีดีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งเสียหอม งานนักอายสิสู้บ่เศร้างานนักอายสิสู้บ่เศร้าคิดเห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจทนแก้มบางไส้ผัวไปหาเงินเขาจะเกินแก้ม ว่าเขาจะเกินแก้มหมานเงินคือว่าจังยังได้น้องลา
เจียมาเด้ออย่างรอมันทาปักปักอย่างนามันเกยกันเกลือกเมื่อจะตุ้มที่ทาคอยช่วยตามเกลือนไอ้เมียนกำเนิดกุดแกรัวสีวัยรุ่นภาษาสมัยชอบไงเมียนมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่ขาเนียเบียเมียนตั้งจัวเบียเมียนตั้งเจียประตูเรื่องขาเนียน้องเนียน้องทาสไลด์ก้นคลังอยู่มันที่ทาเยียโตเพอสราตามตาราข้างเราอยู่จมเปลืองสตาสักครู่ใส่เขาจำกับปังกาวคอยยังอายบอยบ่เราผู้สาวแต่บอยยังอาย
จงวางจงใหม่ สันสิริ อดใจรอนะครับ ตอนนี้เตรียมไปยังโต๊ะฐานเรียบร้อย
มีคนหักกันนะพี่น้อง อันเจ้าภาพพี่น้องขนาดว่าท่านได้เข้าพรรษา จ้างไว้แล้วแม่คุณพี่น้อง จ้าง กฐินไว้แล้ว
การตลาดที่ราคา เนี่ย ทั้งหมดเรื่อยๆนะครับการตลาดของ แสนสิริครับแก่ซอยคำเตยนะครับ เอาทอสามขอครับพอหาเลยว่าทอสามนะครับ มันสีขาว แข็งแข็งเลยแข็งตลาดขึ้นเลยละ ตามสไตล์ ครับต่อบนฐานนะครับขอบคุณ ยาเส้นตราบังไฟขอบคุณ ทีมงานบังไฟสตีล ของเจติ๋มเจใหญ่ใจปั๊มพร้อมตั้งเสียหมูนะครับนำบังไฟบังนี้มาจุดถวยถวาย ในงานบุญประเพณีของเทศบาลตำบลคำเตยขออนุญาตบาดคำนะครับ บังไฟปลอมคนปลอม ขึ้นสูงสูงลงตาตา ตกไกลๆในเวลาหลาย แสนสิริยาเส้นตราบังไฟบังไฟสติล เสียหมูเจติ๋มไปทำงานจงโชคดี3 2 1ไป โอ้ยใจเอ้ยองศาแล้วกันเนอะสวย ด้วย ออกลง โอ้โหว่าเกิดหยังขึ้นสายกันเด้อไหลนะครับดันโต แล้วโบไหว แขนที่ดี ยกหมอแป๊บเกินยกหมอแป๊บเกิน มะลิขาว โอ้อ่อนแอตะฐานเลยนะครับ อ่อนแอ ลูกหลักนี้ต้องไหลแน่นอน ไหล ถ้าพร้อมทอบแบบถ้าพร้อมก็ออกมานะครับถ้าพร้อมออกมา อ่อนที่ดินมับ บังไฟเงาหางหักก็ได้เด้อเอาชัดเจนนะครับ สันนี้ว่าเนี่ยตัดตัวมาปาดตัด
<laughs>
220 240นี่คือเลขหมายปลายทางจังปล่อยลงท่าอำพร เทศบาลตำบลคำเตยขอให้ทำงานจงโชคดี 5 4 3 2 1 ไป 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 ไปครับครับ นี่ละของดีจากบ้านเลียบโอท็อป ขอสู่คอนเตอร์ 3 มือจังไฟลง 80 คะแนนผ่านไป เบิ้งเลข300เลยพี่น้อง มือ200ผ่านไป ผมว่าตา เป็น ความแทน ปรบมือให้ท่านนายกเทศบาลตำบลคำเตยครับท่านสนองพลมาศ ไปถึงขั้นยาสุ
เห็นไฟขึ้นมาแล้ว ว่า
งานของเวลา ตับสุวรรณเตรียม